ถ้ามีเซเฮียรอดดี้มาก็จะ ต้องเป็น ทีมนี้แน่นอน อยู่ในทีมนี้เอาครับ ในเซตแรกประเภททีมชุดชายครับในรอบชิงชนะเลิศครับ ไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับ ยาวปืนใหญ่ครับ เรานำไปก่อนครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับมาเลเซียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โดยฮาซิกครับ ดาวรุ่งของมาเลเซียเอาลูกนี้ เอาละผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกลงฮะเป็นแต้มของมาเลเซีย โอ้ดูจากภาพแล้ว